ในโลกอนาคตเกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรขึ้น แต่มันกลับไม่มีใครรู้เลยว่าสงครามนั้น มันได้ทำให้ฝูงสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์นับล้านที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมา Mutant Chronicle ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เมื่อ10,000 ปีที่แล้ว ในตอนท้ายของยุคน้ำแข็ง เครื่องจักรต่างดาวปริศนาบางอย่างได้ถูกส่งมายังโลก มันได้เปลี่ยนมนุษยชาติให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่แข็งแกร่งและโหดเหี้ยม เหล่านักบวชและมนุษย์ทุกคนได้รวมตัวกันเพื่อต่อสู้ และจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ แต่ไม่ว่าจะกำจัดพวกมันไปมากแค่ไหน พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ก็ไม่มีท่าทีที่จะหมดไป มนุษย์ทำได้เพียงแค่ปิดผนึกเครื่องจักรนั้นเอาไว้ ในจุดที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน นักบวชได้ออกเดินทางไปทั่วโลก เพื่อหาวิธีที่จะทำลายเครื่องจักรนรกนั้น ข้อมูลและเรื่องราวทั้งหมดได้ถูกบันทึกลงในพงศาวดารศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี แต่ยิ่งเวลาผ่านไป เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ค่อยๆ ถูกหลงลืม และกลายเป็นแค่ตำนานที่ถูกเล่าขาน อย่างไรก็ตาม ในปี 2707 โลกได้เกิดสงครามแย่งชิงทรัพยากรที่กำลังจะหมดลง ขณะนี้ โลกได้ถูกปกครองโดยองค์กรขนาดใหญ่ 4 แห่ง ทั้ง 4 ทำสงครามกันเองเพื่อควบคุม และแย่งชิงทรัพยากรที่มีเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ในยุโรปเกิดการต่อสู้ขนาดใหญ่ขององค์กรบาฮัส และองค์กรแคปิตอล ทั้งสองไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังต่อสู้ในจุดที่เครื่องจักรต่างดาวโบราณได้ถูกฝังและผนึกเอาไว้ ผู้บัญชาการของบาฮัสที่ชื่อสไตเนอร์ สั่งให้คนของเขาระดมยิงใส่ศัตรูต่อไป นาธาน ซึ่งเป็นผู้บัญชาการของแคปิตอลเองก็สั่งให้ทหารของตัวเองต่อสู้ต่อไปอย่างกล้าหาญและไม่ยอมแพ้ ฝั่งแคปิตอลสูญเสียกำลังพลไปเป็นจำนวนมาก โอกาสที่จะชนะ หรือแม้แต่รอดชีวิตของพวกเขา น้อยลงไปในทุกๆวินาที จามิชได้เข้าไปเก็บป้ายชื่อชายทุกคนที่เสียชีวิตไป เพื่อเคารพแก่เกียรติยศของพวกเขา ในตอนนั้นเอง บาฮัสก็ได้ส่งรถถังของพวกเขาออกมา แคปิตอลยิงตอบโต้รถถังกลับไปด้วยปืนใหญ่ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ไม่มีใครรู้เลยว่าแรงระเบิดที่มากมายนั้น ได้ทำให้ประตูที่ผนึกเครื่องจักรเอาไว้มันค่อยๆ พังทลายลง ฝ่ายบาฮัสตอบโต้การยิงของแคปิตอลกลับด้วยระเบิด และก๊าซพิษที่แพร่กระจายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ทหารทุกคนที่สวมหน้ากากไม่ทันได้ถูกจัดการไปในทันที ในไม่ช้า ทหารของบาฮัสก็บุกเข้าไปในสนามของแคปิตอลและจัดการกับทหารทุกคนที่อยู่ในนั้น จามิชเกือบที่จะถูกจัดการ แต่นาธานกลับช่วยเขาไว้ได้ทัน แคปิตอลปฏิเสธที่จะยอมแพ้ ถึงแม้จะเหลือกำลังพลเพียงแค่น้อยนิด พวกเขาเริ่มตอบโต้กับอย่างรวดเร็ว เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แรงระเบิดนั้นรุนแรงจนทำให้ประตูที่ปิดผนึกเครื่องจักรโบราณเอาไว้ถูกทำลายลง เหล่าสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่ถูกขังเอาไว้ได้คลืบคลานออกมาจากหลุม และวิ่งไปจัดการกับพวกทหารในสนามรบในทันที ทหารจำนวนมากได้ถูกจัดการไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อบาฮัสบุกเข้ามา พวกเขาก็ถึงกับต้องช็อกไปเลย ที่ได้เห็นทหารของแคปิตอลที่ถูกจัดการไปอย่างโหดเหี้ยม แต่ในตอนนั้นเอง พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ได้โผล่มา และจัดการกับทหารทั้งหมดของบาฮัสไป ในอีกด้านหนึ่ง นาธานและจามิชกำลังอยู่ในการต่อสู้ เมื่อได้รู้ถึงหายนะที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อพวกเขาได้พบกับร่างจำนวนมากของทหารทั้งสองฝ่าย พวกเขาจึงไม่ได้เอะใจ และคิดว่าทั้งสองฝ่ายคงจะต่อสู้กันเองจนไม่มีใครเหลือรอด ในที่สุด นาธานก็ได้พบกับสไตเนอร์ ทั้งสองต่างตำหนิกันไปมาถึงความสูญเสียอันมหาศาลที่เกิดขึ้น ทั้งสองเข้าต่อสู้กันด้วยมีด ทหารจากทั้งสองฝ่ายเข้าล้อมพวกเขา แต่ในตอนนั้นเอง พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์จำนวนมากกลับออกมาจากหลุม และใช้มือที่เหมือนดาบเพื่อสังหารทหารทุกคนที่ขวาง เมื่อได้รู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นาธานและสไตเนอร์จึงตกลงที่จะร่วมมือกันเพื่อจัดการกับหายนะที่อยู่ตรงหน้ากองทัพทั้งสองเปิดฉากยิงใส่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ทหารที่ชื่อเยซุสได้รับบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่เครื่องบินอพยพมาถึงพอดี นาธานรีบคว้าปืนกลแล้ววิ่งออกไปเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ ผู้รอดชีวิตต่างล่าถอยกลับไป จามิชแบกเยซุสขึ้นไปบนเครื่องบิน กระสุนของนาธานหมด เขาถูกล้อมรอบด้วยฝูงสัตว์ประหลาด หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องที่เกิดขึ้นก็ได้ไปถึงหูของบาทหลวงซามูเอลและแม่ชี ทั้งสองเป็นกลุ่มนักบวชที่ได้รับสืบทอดหน้าที่ในการปกป้อง และคุ้มครองมนุษย์จากพวกสัตว์ประหลาด ทั้งสองเข้าไปห้องลับของโบสถ์ที่เก็บพงศาวดารศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ พวกเขาทำได้แค่หวังว่าจะได้พบกับวิธีจัดการกับพวกสัตว์ประหลาด และทำลายเครื่องจักรโบราณต่างดาวนั่น พงศาวดารบอกว่าพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์จะนำคนที่บาดเจ็บและถูกจัดการไปที่เครื่องจักร คนเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนให้กลายไปเป็นสัตว์ประหลาดแบบเดียวกับพวกมัน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้จำนวนของพวกสัตว์ประหลาดเพิ่มขึ้นแบบไม่มีวันหมด ไม่มีกองทัพใดในโลกที่จะเอาชนะพวกมันได้ พวกมันแข็งแกร่งเกินไป อย่างไรก็ตาม พงศาวดารนี้ก็ได้มีทำนายถูกเขียนเอาไว้ด้วย มีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะทำลายเครื่องจักรชั่วร้ายนั้นลงได้ บาทหลวงซามูเอลจัดการประชุมกับผู้นำขององค์กรทั้งสี่เพื่อหารือเกี่ยวกับหายนะที่กำลังเกิดขึ้น พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ได้ยึดครองเมืองหลวงไปหลายแห่งแล้ว พวกเขาจำเป็นต้องรีบอพยพมนุษย์ที่เหลือขึ้นไปบนดาวอังคาร นั่นเป็นเพียงทางลอดเดียว ที่แย่คือพวกเขามียานอวกาศไม่เพียงพอสำหรับทุกคน พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์เองก็ฉลาดพอที่จะตามพวกเขาไปได้ บาทหลวงซามูเอลคิดว่าทางที่ดีกว่าคือการทำลายเครื่องจักรชั่วร้ายนั้นลงซะ ผู้นำของแต่ละองค์กรยังคงโต้เถียงกัน และไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของบาทหลวงซามูเอล ภายใต้การโจมตีของสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ไม่อาจหยุดยั้ง ทุกอย่างก็ได้พังทลายลงอย่างรวดเร็ว การอพยพได้เริ่มขึ้นในไม่ช้า อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างมันกลับเป็นไปตามที่บาทหลวงซามูเอลคิดเอาไว้ พวกสัตว์ประหลาดมันไม่ได้ฉลาดน้อยเหมือนกับในหนังเรื่องอื่นๆ พวกมันเข้าโจมตีทหาร และพลเรือนที่กำลังอพยพ จนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้น ยานที่กำลังอพยพถูกทำลายลง ในเวลาเดียวกัน ผู้นำคนหนึ่งได้บอกกับบาทหลวงซามูเอลว่าเขาคงจะไม่สามารถที่จะอพยพไปยังดาวอังคารได้ เนื่องจากปัญหาสุขภาพ แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุด ท่านผู้นำได้มอบตั๋วอพยพจำนวนหนึ่งให้กับซามูเอล นี่อาจจะช่วยในการรวบรวมกำลังพลสำหรับภารกิจในการทำลายเครื่องจักรโบราณ หลังจากที่ซามูเอลออกไป สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ก็ได้เข้าล้อม และจัดการกับท่านผู้นำไปในทันที อีกด้านหนึ่ง จามิชได้ไปหาครอบครัวของนาธาน เพื่อแจ้งข่าวร้ายเกี่ยวกับการจากไปของเขา ภรรยาของนาธานไม่รู้ว่าเธอจะปกป้องลูกสาวของเธอได้ยังไง พวกเขาไม่ถูกเลือกให้ได้รับการอพยพ จามิชพยายามปลอบใจเธออย่างดีที่สุด แต่เขาเองก็รู้ดีว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้น ในตอนเย็น จามิชได้ไปที่บาร์เพื่อดื่มและรำลึกถึงเพื่อนในสนามรบที่จากไป ในตอนนั้นเอง บาทหลวงซามูเอลก็เดินเข้ามา เขาต้องการให้จามิชเข้าร่วมภารกิจในการทำลายเครื่องจักรโบราณ จามิชปฏิเสธไปในตอนแรก แต่เขาก็เปลี่ยนใจเมื่อซามูเอลได้เสนอตัวในการอพยพให้กับเขาเช้าวันรุ่งขึ้น ภรรยาของนาธานกำลังเตรียมยาพิษเพื่อที่จะจบทุกอย่าง เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อของสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ อย่างไรก็ตาม จามิชกลับมาถึงและได้มอบตัวอพยพให้กับเธอและลูก ในเวลาต่อมา บาทหลวงซามูเอลได้รวบรวมทีมนักรบกลุ่มเล็กๆขึ้นมาได้สำเร็จ พวกเขาเริ่มหารือเกี่ยวกับแผนการที่จะบุกเข้า พวกเขาจะต้องผ่านอุโมงค์ใต้ดินหลายชั้นเข้าไป เพื่อวางระเบิดพิเศษที่ถูกทำขึ้นมา มันจะถูกปิดได้ด้วยกุญแจ ที่แย่คือ พวกเขาไม่แน่ใจว่ากุญแจนั้นมันอยู่ที่ไหน บาทหลวงซามูเอลคิดว่าพวกเขาน่าจะพอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เมื่อถึงเวลา ต่อมาสไตเนอร์ได้พากลุ่มนักรบไปยังห้องที่กองทัพได้จับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์เอาไว้ มันแทบจะเรียกว่าเป็นอมตะ มีเพียงดาบ และการยิงในจุดอ่อนเล็กๆบางจุดที่ฆ่ามันได้ สไตเนอร์ได้สร้างระเบิดฟอสฟอรัสขึ้นมา ในขณะที่สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ถูกจัดการ จามิชก็สังเกตเห็นว่าพวกมันได้คืนร่างกลับไปเป็นมนุษย์ในชั่วขณะหนึ่ง ทีมได้รวบรวมอาวุธและเสบียง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทาง ก่อนขึ้นเครื่องบิน กลุ่มนักบวชได้มอบชุดดาบศักดิ์สิทธิ์ให้กับเหล่านักรบ ยานสั่นค่อนข้างมาก แต่ก็ทะยานขึ้นได้อย่างปลอดภัย ในระหว่างการเดินทาง ทหารแต่ละคนก็พูดถึงคนรักที่พวกเขาแต่ละคนมอบตัวอพยพให้ ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็สังเกตเห็นยานพลเรือนที่บินตรงเข้ามาหาพวกเขา ทีมพยายามติดต่อเพื่อขอให้ยานพลเรือนเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อไม่ให้ชนกัน ไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ปรากฏว่ายานบินพลเรือนได้ถูกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์แย่งชิงไปแล้ว กลุ่มของซามูเอลจึงเปิดฉากยิงใส่พวกเขา เกิดการต่อสู้ขึ้น ยานของพวกเขาโดนโจมตีจนเสียหาย ทีมถูกบังคับให้เข้าไปในแคปซูลหลบหนีฉุกเฉินแต่มันกลับไม่สามารถดีดตัวออกได้นักบินได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาใช้แรงที่ยังพอมีดึงคันโยกเพื่อปล่อยแคปซูลหลบหนีฉุกเฉินร่มชูชีพถูกปล่อยเพื่อช่วยในการลงจอดแต่แคปซูลกลับหนักเกินไปร่มชูชีพพังลงในไม่ช้าแคปซูลตกลงมาจากฟ้าอย่างรวดเร็วทีมรีบเปิดร่มชูชีพสำรองแคปซูลตกลงมาสู่ทุ่งโล่งทุกคนยังปลอดภัยดียกเว้นกัปตันมีเพียงแค่กัปตันที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจามิชมอบระเบิดให้เขาและหลังจากที่ทุกคนเดินทางต่อไปพวกเขาก็ได้ยินเสียงระเบิดที่คราชีวิตกัปตันไปพร้อมกับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์จำนวนหนึ่งครู่ต่อมาทีมพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่เมืองที่เต็มไปด้วยพวกสัตว์ประหลาดพวกเขาพยายามเคลื่อนตัวอย่างระมัดระวังที่สุดอย่างไรก็ตามตอนนั้นเองจามิชกลับสังเกตเห็นว่าการอพยพของที่นี่มันไม่ได้เป็นไปได้ด้วยดีทหารสองนายเรียกเงินจำนวนมหาศาลจากประชาชนเพื่อแลกกับการอพยพจามิชโกรธมากเมื่อได้เห็นแบบนั้นเขาเดินผ่านฝูงชนและเข้าไปเผชิญหน้ากับทหารสองคนนั้นในทันทีพวกมันยังคงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือเมื่อเห็นแบบนั้นจามิชจึงจัดการกับทหารคนหนึ่งไปในทันทีทหารอีกคนหวาดกลัวจนยอมให้พลเรือนทุกคนเข้าไปในยานอพยพได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินจามิชกลับมาหาทีม ทีมเดินทางตามแผนที่จากในหนังสือพวกเขาไปถึงโบสถ์ร้างมีอุโมงค์ลับอยู่ข้างใต้ที่จะพาพวกเขาไปที่เครื่องจักรทุกคนเข้าไปในโบสถ์และลอยตัวลงมาจากหลังคาด้วยเชือกตามพงศาวดารพวกเขาจะต้องข้ามสุสานและลงไปในปล่องที่จะพาพวกเขาไปที่อุโมงค์ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกเขาจะต้องลอยตัวลงไปถึง60ชั้นสมาชิกที่ชื่อคิมอาสาที่จะอยู่ด้านบนเพื่อยึดเชือกเอาไว้พวกเขาค่อยๆเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังอย่างไรก็ตามเมื่อลงไปถึงด้านล่างพวกเขาไม่เห็นทางเข้าใดๆอยู่เลยบาทหลวงซามูเอลเกิดเสียสมาธิจนทำให้ลื่นล้มจามิชพยายามคว้าตัวเขาแต่เชือกกลับขาดที่ด้านล่างนั้นมันกลับมีสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์จำนวนมากมายที่รอพวกเขาอยู่จามิชกระโดดไปช่วยบาทหลวงเขาเริ่มสาดกระสุนและเปลวไฟเพื่อต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดบาทหลวงซามูเอลไม่ได้รับบาดเจ็บเสียงที่ดังทำให้มีสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ออกมามากขึ้นคนที่เหลือรีบลงไปหาบาทหลวงซามูเอลเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้นทุกคนพยายามที่จะจัดการกับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ให้ได้มากที่สุดแต่เห็นได้ชัดว่าพวกมันทั้งมีกำลังและจำนวนที่เหนือกว่าทีมพยายามวิ่งไปที่ห้องถัดไปพวกกลายพันธุ์ไล่ตามพวกเขามาในทันทีที่ด้านบนคิมยิงปืนกลเพื่อต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดพวกมันปีนเข้าไปโจมตีเขาคิมตัดเชือกเพื่อช่วยทุกคนมันทำให้ห้องโดยสารเริ่มตกลงมาคิมเริ่มต่อสู้ด้วยดาบเขาใช้ทุกอย่างแม้กระทั่งแขนมีดของพวกสัตว์ประหลาดเพื่อจัดการกับพวกมันจนลมหายใจสุดท้ายที่ด้านล่างทีมกำลังต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดห้องโดยสารพังลงมาจากด้านบนจนมาทับพวกสัตว์ประหลาดมันพอจะถ่วงเวลาได้ครู่หนึ่งคิมเปิดใช้งานระเบิดมือเพื่อสังหารพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ไปพร้อมกับตัวเขาเองทีมรีบเดินทางต่อไป บาทหลวงซามูเอลยังคงดูพงศาวดารนั้นอยู่เรื่อยๆ มันทำให้จามิชเริ่มที่จะรำคาญ เขาไม่เข้าใจว่าหนังสือเล่มหนึ่งมีความพิเศษอะไร บาทหลวงซามูเอลบอกให้เขามีศรัทธา เขาเทน้ำลงบนผืน ประตูลับถูกเปิด มันเผยให้เห็นทางเข้าอุโมงค์ในที่สุด ทุกคนรีบเข้าไปในอุโมงค์นั้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาเดินกันอย่างระมัดระวัง มีสัตว์ประหลาดจำนวนมากอยู่ที่ด้านล่าง พวกมันกำลังลากผู้บาดเจ็บไปที่เครื่องจักร จามิชถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้รู้ว่านาธานยังไม่ตาย สไตเนอร์เดาได้ทันทีว่าจามิชจะต้องลงไปช่วยเพื่อนของเขา สไตเนอร์บอกว่าการทำแบบนั้นมันจะทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตราย แต่จามิชก็ไม่สน จามิชปีนลงมาและย่องไปรอบๆ เขายิงหินย้อย เพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่กำลังลากนาธาน เขาอ่อนแอมากและได้รับบาดเจ็บสาหัส จามิชรีบอุ้มนาธานไปยังที่ปลอดภัย นาธานถามเกี่ยวกับครอบครัวของเขา จามิชจึงบอกว่าภรรยาและลูกของเขาได้อพยพไปที่ปลอดภัยแล้ว เมื่อได้รู้ว่าภรรยาและลูกสาวของตัวเองยังสบายดี นาธานก็บอกให้มิชจัดการกับเขา และไปทำภารกิจให้สำเร็จ จามิชจำใจต้องจัดการกับเพื่อนของเขา เพื่อหยุดความเจ็บปวด ในขณะเดียวกัน ทีมที่เหลือได้เดินทางมาถึงสะพานแคบๆ พวกเขาต้องพยายามข้ามไปอย่างเงียบที่สุดทันใดนั้นเอง จู่ๆหินก้อนหนึ่งก็ตกลงมา มันทำให้สไตเนอร์ลื่นล้มตกลงไป เสียงของเขาทำให้พวกสัตว์ประหลาดรู้ตัวแล้ว สไตเนอร์เป็นคนถือระเบิด ทุกคนค่อยๆช่วยกันหยิบระเบิดมาจากเขา สไตเนอร์ตกลงไปที่ด้านล่าง เขาถูกโจมตีโดยพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ สไตเนอร์เปิดฉากยิง เขาพยายามต่อสู้จนถึงที่สุด บาทหลวงซามูเอลคิดว่าพวกเขาควรที่จะทิ้งสไตเนอร์และเดินทางต่อไป คนอื่นๆปฏิเสธ พวกเขากระโดดเข้าไปช่วยสไตเนอร์และเริ่มการต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาด พวกเขาพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่พวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์กลับมีจำนวนมากเกินไป มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะต่อกรกับกองทัพสัตว์ประหลาดที่มากมายขนาดนี้ สมาชิกในทีมทุกคนได้รับบาดเจ็บสาหัส น่าเศร้าที่บาทหลวงซามูเอลถูกพวกสัตว์ประหลาดจัดการ มนุษย์กลายพันธุ์ลากร่างของทุกคนไปที่เครื่องจักร ไม่กี่นาทีต่อมา จามิชก็มาถึง เขาถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ จามิชจัดการมันไปอย่างรวดเร็ว แม่ชีเป็นคนเดียวที่หนีมาซ่อนตัวได้ทัน เธอพูดออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้น จามิชหยิบหนังสือที่เขาหาเจอ และขอให้แม่ชีช่วยอ่านมัน เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนต่อ แต่กลายเป็นว่าแม่ชีกลับอ่านมันไม่ได้ ด้วยความโกรธ จามิชจึงตัดสินใจไปที่ใจกลางถ้ำเขาติดตั้งระเบิดในทันที ระเบิดปิดกั้นทางเข้า และสังหารสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ไป 2-3 ตัว จามิชรีบเข้าไปช่วยวาเลอรี่กับสไตเนอร์ ที่หลุมตรงกลางถ้ำมันมีกลไกแปลกๆที่มีผู้คนถูกมัดอยู่ มันคือขั้นตอนในการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด แม่ชีกับวาเลอรี่รีบมุ่งหน้าลงไปที่ใจกลางของเครื่องจักร จามิชและสไตเนอร์คอยจับเชือกอยู่ที่ด้านบน ในไม่ช้า พวกกลายพันธุ์ก็เริ่มบุกทะลุเข้ามา สไตเนอร์ปล่อยเชือกและเข้าไปต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดเพื่อถ่วงเวลาไว้ เขาต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บสาหัส สไตเนอร์เปิดใช้งานระเบิดมือ เพื่อจัดการกับพวกสัตว์ประหลาด น้ำหนักของเชือกนั้นมากเกินกว่าที่จามิชจะรับมือโดยลำพัง เขาถูกลากจนตกลงไปในหลุม โชคดี ที่คนอื่นๆลงไปได้อย่างปลอดภัย กลไกของเครื่องจักรถูกเปิด จามิชถูกจับเอาไว้ เขาถูกฉายรังสี และถูกฝังชิปเข้าไปในร่างกาย ชิปตัวสุดท้ายควรจะเข้าไปในหัวของเขา จามิชพยายามที่จะหลบมัน เครื่องจักรพลาดทำให้จามิชหลุดออกมาได้ เขาคว้าปืนและทำลายแขนกลของเครื่องจักร จามิชรีบไปหาคนอื่นๆ เขาใช้มีดเพื่อเอาชิปที่ถูกฝังอยู่ออก ร่างกายของเขามันกลายพันธุ์ไปเล็กน้อย โชคดีที่สติของจามิชยังคงอยู่ พวกเขามาถึงใจกลางของเครื่องจักรได้ในที่สุด จามิชเตรียมที่จะระเบิดมัน แม่ชีและวาเลเรีย เขาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่บุกเข้ามาจากทั้งสองฝั่ง จามิชไม่รู้ว่าเขาจะทำลายเครื่องจักรด้วยระเบิดได้ยังไง เขาลงค้นดูในพงศาวดาร ตอนนั้นเองซามูเอลที่กลายพันธุ์ก็ได้เข้ามาหาแม่ชี เธอพยายามที่จะทำใจและเข้าต่อสู้กับเขา อีกด้านหนึ่งวาเลรีจัดการกับพวกมนุษย์กลายพันธุ์ไป แต่เธอกลับหล่นลงไป และถูกเครื่องจักรที่กำลังหมุนตัดจนขาดครึ่ง จามิชเข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เขาบอกให้แม่ชีรีบจัดการกับซามูเอลก่อนที่ทุกอย่างจะสายไป แต่เธอกลับไม่สามารถทำได้ ซามูเอลก็แทงก่อนที่จะผลักเธอออกไป มันเข้าโจมตีมิช ทั้งสองเริ่มต่อสู้กัน พวกเขาแลกหมัดกัน มิชผลักซามูเอลลงไปที่พื้น และเริ่มต่อยเขาด้วยป้ายห้อยคอของทีม ซามูเอลผลักเขาออก มิชก็ล้มลงข้างหน้า มันทำให้เขาเห็นหน้าหนึ่งในพงศาวดาร ปรากฏว่าดาบศักดิ์สิทธิ์คือกุญแจที่จะเข้าถึงใจกลางของเครื่องจักร จามิชใช้ดาบแทงซามูเอลจนทะลุไปที่เครื่องจักร ประตูบนเพดานเปิดออก เกิดแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ขึ้น บาทหลวงซามูเอลได้สติคืนมาก่อนที่จะหมดลมหายใจ เขาบอกมิชต้องมีศรัทธา จามิชกระโดดลงไปในแม่น้ำใต้ดิน เขาเฝ้าดูเครื่องจักรที่บินขึ้นไปบนฟ้า โลกปลอดภัยแล้ว แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าเครื่องจักรนั้นกำลังเดินทางไปยังดาวอังคารที่มนุษย์กำลังอพยพไป และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ
เมื่อกลุ่มทหารรับจ้างถูกจ้างให้ลงไปหาสมบัติในบังเกอร์เก่ายุคสงครามโลก แต่พวกเขากลับได้พบกับความน่ากลัวของกองทัพผีดิบของทหารนาซีแทน Outpost เรื่องราวเริ่มต้นที่ชายที่ชื่อดีซีเขาเป็นอดีตนาวิกโยธินที่ผันตัวมาเป็นทหารรับจ้าง ทีมของเขาประกอบไปด้วยทาคลอฟ อดีตทีมอัลฟาจากรัสเซีย แมคคอย ผลลมของกองทัพสหรัฐ ไพรเออร์ นาวิกโยธิน จอร์แดน ทีมแพทย์สนาม ไวทิส และคอตเตอร์ จากกองทัพยูโกสลาเวีย พวกเขาถูกว่าจ้างโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าฮัน เขาว่าจ้างหน่วยทหารรับจ้างของดีซีมาคุ้มกันในระหว่างการสำรวจบังเกอร์ทหารเก่า มันมีทองคำและสมบัติมากมายถูกซ่อนอยู่ที่นั่น ดีซีตกลงรับงาน โดยที่ฮันจะต้องจ่ายให้พวกเขาทุกคน คนละ 5,000 เหรียญในทุกๆวันหลังงานเสร็จ
ระหว่างการเดินทาง แมคคอยก็พูดขึ้นมาว่าที่นั่นมันว่างเปล่า
ถ้ามีทองหรือสมบัติอยู่จริง คนคงพากันไปที่นั่นนานแล้ว เมื่อเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมาย กลุ่มทหารรับจ้างก็เริ่มเจอเข้ากับเรื่องแปลกๆ พวกเขาได้ยินเสียงการต่อสู้มาจากระยะไกล เสียงเครื่องบินรบที่บินอยู่บนน่านฟ้า ทั้งที่มันไม่มี และเสียงปืนใหญ่โบราณที่แทบไม่มีใครใช้แล้ว ต่อมาระหว่างที่พวกเขากำลังเดินผ่านป่า จู่ๆก็มีคลื่นรบกวนแรงสูงแทรกเข้ามา มันทำให้ระบบการสื่อสารของทุกคนพังลงในทันที เมื่อไปถึงที่หมาย พวกเขาก็พบว่าที่นี่เป็นหลุมหลบภัยที่เหมือนจะถูกทิ้งร้าง ดีซีสั่งให้จอร์แดนและทาคารอฟคอยเฝ้าระวังอยู่ที่ด้านบน คนอื่นๆในทีมเริ่มการสำรวจ ระหว่างนั้นเอง จอร์แดนก็เห็นแสงบางอย่างที่ส่องมาจากแนวต้นไม้ เขาและทาคารอฟรู้ได้ทันทีจากประสบการณ์ว่านั่นคือแสงที่กระทบมาจากลำกล้องของสไนเปอร์ พวกเขาเริ่มเปิดฉากยิงในทันที ไม่ได้ยินเสียงปืน คนอื่นๆในทีมก็รีบตามมาสมทบ เกิดคลื่นรบกวนขนาดใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แม็กคอยถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ ที่แปลกคือ พวกเขาทุกคนไม่เห็นใครสักคนที่อยู่แถวนั้น ทาคารอฟยังคงยิงต่อไป เขาวิ่งเข้าไปเช็คที่แนวต้นไม้นั้นเพื่อตรวจสอบร่องรอยของศัตรู ไม่กี่นาทีต่อมา ทาคารอฟก็กลับมารายงาน เขาบอกว่ามันไม่มีรอยเลือด ปลอกกระสุน หรือว่าร่องรอยของศัตรูอยู่ตรงนั้นเลย หลังทุกอย่างสงบลง กลุ่มทหารรับจ้างก็กลับเข้าไปที่หลุมหลบภัย พวกเขากระจายกำลังกันออกไปเพื่อสำรวจ แม้จะถูกทิ้งร้างมานานหลายทศวรรษ แต่พวกเขากลับเจอเข้ากับสร้อยคอกางเขน ที่ถูกทำขึ้นจากโลหะสมัยใหม่ถูกห้อยทิ้งไว้ เดซี่มาคุ้มกันฮันระหว่างการซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า คอตเตอร์กับแม็กคอยมาเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยซากศพ พวกเขาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อจู่ๆก็มีแขนโผล่ออกมาจากซากศพพวกนั้น ทั้งสองรีบไปเรียกจอร์แดนซึ่งเป็นทีมแพทย์ มีผู้รอดชีวิตหนึ่งคนในซากศพพวกนั้น เขามีชื่อว่าเกส ต่อมาเมื่อไฟสว่างขึ้นไพรเออร์ก็เจอเข้ากับห้องหนึ่งที่มีโปรเจคเตอร์วางอยู่ เมื่อยกแผ่นฉายขึ้น เขาก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นธงสวัสดิกะที่แขวนอยู่ที่ด้านหลัง กลุ่มทหารรับจ้างเริ่มสอบปากคำเกส ซึ่งเป็นผู้รอดชีวิต เขานิ่งเงียบและไม่ยอมพูดอะไรออกมาสักคำ แม็กคอยเริ่มใช้กำลังกับเกส กลุ่มทหารรับจ้างคิดว่าที่นี่คือบังเกอร์เก่า ที่นาซีใช้ในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบลับๆ จอร์แดนบอกว่าที่นี่อาจมีทองคำที่พวกนาซีซ่อนเอาไว้ ดีซีสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งที่พักชั่วคราว พวกเขาต้องระวังให้มาก เพราะบางทีคนที่ยิงใส่พวกเขาในตอนแรก อาจกำลังตามหาทองนี่อยู่เช่นเดียวกัน ครึ่งหนึ่งของทีมออกมาเฝ้าระวังอยู่ที่ด้านนอก แม็กคอยตั้งเสาส่งสัญญาณขึ้นมา เขาลากตัวเกสมานั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆ ฮันเริ่มตรวจสอบเอกสารที่อยู่ในบังเกอร์ เขาไปที่ห้องหนึ่งและได้เจอเข้ากับเครื่องจักรรูปทรงประหลาด เขาพบว่ามันถูกใช้ในการทดลองบางอย่าง ฮันรีบรายงานสิ่งที่เขาพบไปยังใครบางคน ขณะเดียวกัน แม็กคอยก็เอากระดานหมากรุกที่เขาเจอมาตั้งบนโต๊ะและหวังเขากับเกสด้วยความเบื่อ เขาได้เจอกับกล่องที่เต็มไปด้วยของเก่าๆมากมาย และทันทีที่เขาก้มลงไปหยิบของ แม็กคอยก็เห็นขาของใครบางคน ที่ไม่ใช่พวกเขามายืนอยู่ข้างเกส แม็กคอยรีบหยิบปืนขึ้นมาในทันที แต่มันกลับไม่มีใครเลยที่อยู่ตรงนั้น ดีซีก็มาเห็นแม็กคอยที่นอนถือปืนอยู่บนพื้น เขาสั่งให้แม็กคอยลองไปซ่อมให้วิทยุกลับมาใช้ได้ ฮันเริ่มการตรวจสอบเครื่องจักรปริศนา มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเขาจากด้านหลัง ฮันหันหลังไปแต่ก็ไม่เจอใคร จู่ๆประตูห้องก็ปิดเอง ทหารปริศนาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ฮันหันกลับไปแต่ก็ไม่เจอใคร เขาคิดว่าตัวเองคงถูกพวกทหารรับจ้างแกล้ง แต่เมื่อคิดดูอีกที ทหารที่เขาเห็น มันกลับไม่ได้เหมือนกลุ่มทหารรับจ้างเลยสักนิด ฮันบอกกับดีซีว่าเครื่องจักรนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มันถูกใช้ในการเปลี่ยนแปลงความจริง และฟื้นคืนชีพคนตายเพื่อสร้างทหารอมตะที่สามารถล่องหนได้ โครงการนี้ถูกทิ้งร้างไปหลังนาซีแพ้ในสงคราม ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง แมคคอยทำให้วิทยุสื่อสารกลับมาใช้การได้ มีเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเพลงคลาสสิก แมคคอยรีบถอดปลั๊กของวิทยุสื่อสารออกมา ถึงจะทำแบบนั้น เสียงเพลงก็ยังไม่ยอมหยุด วิทยุตัวนั้นระเบิดและปิดตัวลงไปเอง ในคืนนั้น กลุ่มทหารรับจ้างพบว่าพื้นที่โดยรอบของบังเกอร์ ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาขนาดมหึมา มีเงาของกองทัพทหารนาซีจำนวนมากโผล่ขึ้นมาบนเนินเขา กลุ่มทหารรับจ้างเริ่มเปิดฉากยิง ถึงจะกระหน่ำยิงไปมากแค่ไหน แต่ดูเหมือนว่ากองทหารนาซีกลับดูจะไม่เป็นอะไรเลย มีพายุขนาดใหญ่เกิดขึ้น มันทำให้กลุ่มทหารรับจ้างต้องหาที่หลบ หลังทุกอย่างสงบลง พวกเขาก็พบว่าทาคารอฟได้หายตัวไป ที่แปลกยิ่งกว่านั้น คือทุ่นระเบิดที่พวกเขาวางไว้รอบๆ กลับไม่มีร่องรอยของการถูกกระทบเลย นั่นหมายความว่าทหารนาซีพวกนั้นไม่มีทางที่จะเข้ามาใกล้ได้ในแบบที่พวกเขาเห็น หลังการค้นหาอยู่นาน ดีซีก็ได้พบเข้ากับสร้อยกางเขน และคราบเลือดในจุดที่ทาคารอฟเคยประจำอยู่ หลังกลับมาที่บังเกอร์ จอร์แดนก็บอกว่ากระสุนที่ถูกยิงมาใส่แมคคอย มันคือกระสุนโบราณของเยอรมัน ที่ไม่มีใครใช้มาตั้งแต่จบสงครามโลกครั้งที่สอง กระสุนบิดงอและผิดรูป นั่นแปลว่ามันไม่มีทางเลย ที่จะถูกยิงมาจากปืนไรเฟิล มันเหมือนว่ากระสุนนั้นถูกยัดเข้ามาด้วยอะไรบางอย่างจากระยะไกล ดีซีลากเกสเข้ามาถามหาความจริงด้วยความโกรธ เขายังคงไม่พูดอะไร แต่ว่าจู่ๆเกสกลับมองมาที่ดีซีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดีซีเข้าไปถามฮันว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ ฮันยอมพูดออกมาว่าเขาถูกว่าจ้างโดยบริษัทที่ไม่ต้องการเปิดเผยชื่อ พวกนั้นต้องการให้เขาค้นหาและซ่อมแซมเครื่องจักรทดลองที่ถูกสร้างโดยกองทัพนาซี ฮันคิดว่าสิ่งที่พวกเขาเจอคือผลจากการทดลองนั่น ทหารจำนวนหนึ่งของนาซีอาจถูกเปลี่ยนให้เป็นอมตะและอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของความเป็นจริงในที่แห่งนี้มาตลอด พวกมันสามารถทำให้ทหารที่ถูกยิงเข้าที่หัวฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ พวกมันเปรียบเสมือนกับกัปตันอเมริกาในแบบที่มืดมนและชั่วร้าย เมื่อได้ยินแบบนั้นดีซีก็ตัดสินใจที่จะนำกองกำลังของเขาออกไปจากที่นั่นในทันที แต่ฮันกลับบอกว่าพวกเขาคงทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าพวกเขาออกไปจากที่นี่โดยที่ไม่ทำภารกิจให้เสร็จ ครอบครัวของพวกเขาทุกคนจะถูกผู้ว่าจ้างสังหารในทันที ตอนนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคน หลังออกไปที่ด้านนอก พวกเขาก็ได้เจอกับทาคลอฟที่กำลังถูกทรมานโดยกองทัพนาซีอมตะ พวกมันแทงเขาแบบซ้ำๆจนตาย ตอนนั้นเอง ฮันก็ได้รับข้อความจากผู้ว่าจ้างว่าพวกเขาจะมาถึงในอีก 72 ชั่วโมง ไม่นานหลังจากนั้น ระหว่างการเฝ้าระวัง ไวทีสก็ถูกโจมตีโดยทหารนาซีอมตะ พวกมันแทงมีดเข้าไปในปาก และฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม เช้าวันรุ่งขึ้น กลุ่มทหารรับจ้างได้เจอเข้ากับศพของไวทีสและทาคลอฟที่ถูกเอามารวมกัน ดีซีตัดสินใจแล้วว่าจะพาทีมออกไปจากที่นี่ เขาส่งตัวคอตเตอร์ลงไปรับฮันที่กำลังซ่อมเครื่องจักรของพวกนาซี แต่ว่าตอนนั้นเอง ทหารนาซีอมตะกลับโผล่มา และทุบกระโหลกของคอตเตอร์จนเละ ฮันรีบใช้จังหวะนั้นหยิบปืนและยิงใส่ทหารนาซีอมตะ กลุ่มทหารรับจ้างรีบตามมาสมทบ แต่ทหารนาซีอมตะกลับหายตัวไปต่อหน้าต่อตาพวกเขา ต่อมาฮันได้เปิดเทปบันทึกการทดลองของพวกนาซีให้ทุกคนดู จอแดนสังเกตเห็นบางอย่าง ปรากฏว่าเกสเป็นนายพลที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทดลองของบังเกอร์แห่งนี้ ไพรเออร์รีบใช้ปืนจัดการเกสในทันทีด้วยความโกรธ แต่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น เกสกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา จู่ๆไฟก็ดับลง แม็กคอยหายตัวไป เขากลายมาเป็นศพที่ถูกแขวนอยู่ด้านนอก ฮันวางแผนที่จะทำให้เครื่องจักรกลับมาใช้งานได้ เพื่อย้อนกระบวนการทั้งหมด ในคืนนั้นกองทัพนาซีอมตะจำนวนมากได้มุ่งหน้ามาที่บังเกอร์ โดยการนำของนายพลเกส กลุ่มทหารรับจ้างค่อยๆล่อพวกมันเข้าไปในบังเกอร์ พวกเขาใช้พื้นที่แคบในการซื้อเวลา ไพลเออร์ถอยมาช้าเกินไปจนถูกทหารนาซีอมตะจัดการ เขาใช้แรงที่เหลือเพื่อล้างพวกมันเอาไว้ได้ ไม่นานหลังจากนั้น ฮันก็สามารถเปิดเครื่องจักรได้สำเร็จ มันทำให้พวกทหารนาซีค่อยๆตายลงอย่างที่ควรจะเป็น โชคร้ายที่เครื่องจักรทำงานไม่เสถียรจนพังลงอีกครั้ง กองทัพนาซีอมตะฟื้นขึ้นมา จอแดนที่ไม่ทันระวังได้ถูกพวกมันลากตัวไป ดีซีได้รับบาดเจ็บหนัก เขาพยายามซื้อเวลาเอาไว้เพื่อให้ฮันหนีออกไปได้ ดีซีต่อสู้กับกองทหารนาซีอมตะอย่างกล้าหาญจนวินาทีสุดท้าย ฮันหนีออกมาได้ผ่านทางลับ แต่เขากลับได้เจอนายพลเกสที่รอเขาอยู่ ฮันถูกกองทหารผีดิบฆ่าอย่างโหดเหี้ยม 72 ชั่วโมงต่อมากำลังเสริมของผู้ว่าจ้างได้มาถึง พวกเขาได้เจอกับศพของฮันและกลุ่มทหารรับจ้าง และเมื่อฟ้ามืดลง กองทหารนาซีอมตะในจำนวนที่มากกว่าเดิมก็ได้เข้ามาล้อมพวกเขา
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ